ครีมตัวนี้ได้มาจากที่วัตสันนะครับ เท่าที่อ่านดูผมไม่รู้จักมันเลยนะ แต่ว่า มันเป็น night cream ยังไม่ได้แกะด้วย ลองแกะดู แต่มันเป็นบอกว่าเป็นออร์แกนิก มาจากธรรมชาติ มันมีอยู่อีกตัวหนึ่ง แต่อันนี้ return น่ะ ถ้า สาวๆหรือหนุ่มๆที่เป็นสายที่แบบเจ้าสำอางหน่อยจะรู้อยู่แล้ว แต่ผมไม่รู้จริงๆว่ามันคืออะไรนะ เดี๋ยวเอาไว้ก่อน เอาอันนี้ก่อน ขาดเลย นี่แกะออกมาแล้ว นี่นี่นี่ ตกแตกแล้วว่า นี่มันเป็นกระปุกแบบนี้เลยครับ แบบนี้ เขาเขียนว่า made in Korea ครับ ก็คือเป็นผลิตภัณฑ์จากเกาหลีนั่นแหละ มันเป็น night cream มันนี่ยังกลางวันอยู่เลย เปิดออกมาก็จะเป็นแบบนี้ นะครับ แต่ลองทาดูไม่เป็นไรหรอก แล้วก็มีฝาปิดอย่างเงี้ย อ่ามันหก มาบนฝาแบบเนี้ย เสียดายนะ เอาเป็นว่าเดี๋ยวลอง เอามาจากที่ฝาทาทาเลย ช่วงนี้ โดนแดดบ่อย เตรียมเลยเอาเก็บดีกว่าให้ เหมาะกับสาวๆว่าใช้ตอนกลางคืนนะนะ นี่มันก็จะเป็นฝาปิดมาแบบนี้ แต่ฝาด้านบนเขาทำมาเป็นลายไม้สวยๆแบบนี้แหละ กินเหรอ หอมอยู่นะครับหอมอยู่ เก็บไว้ในกล่องเหมือนเดิม นี่ครับกล่องมันจะเป็นอย่างเงี้ย ส่วนรายละเอียดอื่นๆก็เดี๋ยวไปดู เหมือนเดิมฮะ ทำไมต้องมารีวิวอะไรแบบนี้เลยนะ ส่วนอันนี้ เหมือนกันเขาเขียนว่า return อะ รายละเอียดต้องอ่านที่ใต้คอมเมนต์แล้วล่ะเพราะว่าต้องไปค้นดู แกะให้ดูตรงนี้เลย ทำไมมันเยอะจังวะ อ๋อนี่นี่นี่เป็นเป็นเป็นหลอดมาแบบนี้เลยแล้วมันก็เขียนว่า return return ไปไหนวะ นี่นี่ ลักษณะของหลอดก็จะเป็นอย่างนี้ครับเวลาแกะจากกล่องมาเขาก็จะมีเนี่ย เหมือนเป็นเทปอะแปะแปะแปะไว้แบบนี้ ก็แกะทิ้งไปฮะ เดี๋ยวอ่านรายละเอียดหน่อยเขาบอกว่า Skin อาร์ เอ็กซ์ Lab เขาใช้ทำอะไรนะเนี่ย คุณค่าจากใบบัวบก ของประเทศไหนวะ อ๋อประเทศเกาหลีใต้ครับ จะเหนื่อยก็ไม่เหนื่อยไม่เป็นไรหรอกนะ เขาบอกว่า สามารถใช้ได้ทุกสภาพ ผิว เหมือนรวมถึงผิวแพ้ง่ายนะครับ ผ่านการทดสอบอีกแล้ว แบรนด์ไหนก็พูดอย่างเงี้ย เอาเป็นว่ามันมีคุณสมบัติยังไงก็เดี๋ยวไปดู ไปดูกันเอานะครับ ตะกี้ก็มีซีนมาแค่ตรงที่ผมแกะทิ้งไปเองนะ จริงๆแล้วไอ้หลอดชนิดเนี้ยเวลาเปิดมามันก็ต้อง มีไอ้ตัวหมุดแหลมๆอย่างเงี้ยเอาไว้สำหรับกดเปิดตรงนี้ใช่ไหมนี่มันก็เปิดมาอยู่แล้วอะแต่มันมีซีลไว้อยู่ ให้ทำอะไรอ่ะ ยังไงวะ เดี๋ยว อ่านอีกทีดิ หรือเขาเขียนว่าใช้ใช้ไปเถอะเหรออย่างนี้เหรอ เขาบอกใช้บำรุงผิวหน้าเป็นประจำเช้าเย็นเพื่อผลลัพธ์ที่ดี อืม แต่เชื่อเถอะไอ้พวกที่ผมอยู่ด้วยอะ หน้าตามัน หนาผิวหนังก็หนาบางทีเห็นวิ่งกลางแดดกันก็ไม่เห็นจะเป็นอะไรเอาเป็นว่าลองทาดูต่อจากไอ้ตัวเมื่อกี้เลยแล้วกันนะครับ เออแต่อันนี้หอม กลิ่นมันเหมือนดอกอะไรสักอย่างหนึ่งอะฮะ เอาเป็นว่ามันเป็นเครื่องสำอางที่ได้ได้รับการรับรองคุณภาพมาแล้วอ่ะ มันก็ต้อง ดีในระดับหนึ่งหรือเปล่าเนาะ นะ ทามันให้หมดนะ เกิดทาเสร็จแล้วเขาบอกว่าพี่เขาไม่ได้ทาตรงนั้นเขาให้ทาจุดซ่อนเร้นนี่ หอมเลยนะหน้าเนี่ย เนี่ยฮะ มันก็จะประมาณนี้ ก็มีอยู่สองอันนะครับวันนี้ประมาณนี้นะครับ สวัสดีครับยังไงก็ไปดูอยู่ที่ใต้ลิงก์นะ มันไอ้ใต้คอมเมนต์ก็จะใส่เอาไว้ให้ว่ามันคืออะไรเพราะผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่ามันคืออะไรแต่ก็ให้มารีวิวก็เอาตามนี้แหละ นะครับสวัสดีครับบ๊ายบาย